กรีนเปิดใจทั้งน้ำตา ชีวิตยิ่งกว่าละคร แบกหนี้ที่ไม่ได้ก่อ ยอมสูญเสียความรักเพื่อแม่ ถือเป็นนักแสดงสาวสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิง สำหรับสาวหน้าหวาน กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล แม้หลายคนอาจจะมองว่าการทำอาชีพดารานักแสดงเป็นอาชีพที่ร่ำรวย มีเงินและมีความสุข แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าชีวิตจริงของกรีนยิ่งกว่าในละคร เพราะด้วยความเป็นพี่สาวคนโต จึงต้องแบกรับหนี้ที่ไม่ได้ก่อ รวมถึงภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว ล่าสุดสาวกรีนเปิดใจทั้งน้ำตา ผ่านวันบันเทิงทอล์กว่า ครอบครัวของเธอไม่ได้ร่ำรวย และสาวกรีนมีภาระหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งคุณแม่ไม่ได้ทำงานแล้ว เพราะล้มละลาย ส่วนคุณพ่อมีปัญหาเรื่องหนี้สิน แม้ว่าจะทำงานในวงการบันเทิง แต่ละครก็ไม่ได้มีตลอด ทำให้รายได้ไม่เยอะ และรายจ่ายก็เยอะเหมือนกัน ซึ่งตั้งแต่คุณพ่อเสีย ยอมรับมีค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก แค่ค่าทำศพเป็นครึ่งล้านแล้ว จึงจำเป็นต้องขายรถเพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัว เพราะรู้ว่าหลังจากนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมากมาย พร้อมพูดกับตนเองว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด เพื่อให้ท่านอยู่กับเราไปนานๆ โดยสิ่งที่เคยฝันอยากได้บ้านและรถต้องหยุดลง และปรับความคิดของตนเองว่าบ้านหลังปัจจุบันก็อยู่ได้ รถสามารถสลับใช้กับคุณแม่ได้เหมือนกัน โดยไม่ต้องใช้เงินฟุ่มเฟือย รวมถึงคุณแม่เคยเล่าชีวิตที่เคยลำบาก ถึงขั้นไม่มีเงิน ต้องขอกระดูกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมาต้มกินเป็นซุปแทน ทำให้สาวกรีนสามารถเปลี่ยนความคิดของตนเองได้เร็ว และมองว่าชีวิตเราโคตรสบายแล้ว ยังมีชีวิตคนอื่นที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองสิ่งนั้นไหม ส่วนเรื่องแผนอนาคตกับแฟนหนุ่มธันวาสุริยะจักรที่คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 6 ปีนั้น ยอมรับเคยคุยกับแฟนหนุ่มว่าถ้าอยากใช้ชีวิตร่วมกันต้องมาอยู่ที่บ้านกรีน เพราะเธออยากดูแลแม่จริงๆ อีกทั้งแม่เคยพูดว่าเดี๋ยวพวกแกก็ไปหมดแล้ว ฉันก็ต้องอยู่คนเดียว ทำให้กรีนอยากอยู่กับแม่มากขึ้น และพร้อมให้น้องๆออกเรือนไปก่อน ต่อให้กรีนต้องสูญเสียความสุขบางอย่างไป แต่ถ้าได้ความสุขที่ใหญ่กว่าก็ยอม ซึ่งตอนแรกแฟนหนุ่มธันวาเงียบไปสักพัก แต่เขาก็เข้าใจความคิดของเรา และวางแผนด้วยกันว่าถ้าธุรกิจแต่ละคนได้ 100 ล้านเมื่อไรก็จะแต่งงานกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด